ค่ะตอนนี้คุณอยู่กับช่องมณธิดา ชาแนล ช่องที่จะพาคุณไปเที่ยวหรือว่าไปทำ อ่าสาระต่างๆนานานะพี่น้อง วันนี้เราอยู่กันที่ ปรางกู่บัวมาศนะคะบ้านกกอกตำบลบัวมาศ อำเภอบรบือพี่น้อง ระหว่างที่มารอน้องสอบท้องถิ่นนะคะอยู่ที่โรงเรียนบรบือเขาก็เลยค้นหาสถานที่ท่องเที่ยว ของอำเภอบรบือเนาะ ก็เลยเจอว่ามีปรางกู่นะคะในรูปใน Google สวยมาก สถานที่จริงก็สวยมากเหมือนกันนะคะ เป็นปรางกู่อ่าลักษณะคล้ายๆกับที่อยู่อยู่หน้าดูน นะคะ สร้างอยู่บน อ่ารอบๆด้วยน้ำนะคะ รอบล้อมด้วยน้ำ เดี๋ยวใส่เบิ้งบริเวณรอบๆกันพี่น้อง บ่คิดว่าอำเภอบรบือสิมีสถานที่แบบนี้ อันนี้ตัวด้านอ่าด้านในเดี๋ยวให้ส้มรอบๆก่อนเนาะ เป็นรูปตัวยูนะคะน้ำล้อมรอบเป็นรูปตัวยู ทำจากศิลาแลงคล้ายๆกับกู่ปางกู่สันตลัดนะคะ ของแถวหน้าดูนเนาะ ประกอบด้วยศิลาแลงพี่น้อง สวยสวย ไม่เคยคิดเลยว่าบรบือจะมีสถานที่แบบนี้ อันนี้บริเวณรอบๆนะคะ ศิลาแลงเนี่ย เห็นอยู่ สิเป็นแถวแบบ ทางอีสานใต้นะคะบุรีรัมย์จังซี่เนาะ แต่ว่าคิดจะบ่คิดว่าจะขึ้นมาสูงขนาดนี้ ถึงถึงอำเภอบรบือ อันนี้ก็จะเป็นบริเวณรอบๆนะคะ อันนี้คือด้านหน้านะคะ ด้านหน้าสิเพิ่นสิหันเขาหาน้ำ เป็นส่วนด้านหน้าของของของปางนะคะ พระปางกู อันนี้ให้ดูบริเวณรอบๆก่อนนะคะก่อนจะเข้าไปด้านใน เดี๋ยวเขาจะเข้าไปด้านในแล้ว สร้างมากี่ปีแล้วนะ
คาดว่าน่าจะอยู่ในศตวรรษที่สิบหกสิบเจ็ด
อ๋อคาดว่าน่าจะน่าจะอยู่ในศตวรรษที่สิบหกสิบเจ็ด
สิบเจ็ด
กะเกือบพันปีนะพี่น้อง เป็นในช่วงที่ อ่าอิทธิพลของอาณาจักรขอมเนาะเพิ่นเพิ่น แพร่กระจายมาฮอดพี่แพร่อิทธิพลมาฮอดพี่อันนี้คือด้านหน้านะคะ
อันนี้เชื่อว่าเป็นด้านหน้า
ด้านหน้านะคะ
อันนี้จะเป็นป้อม
ป้อมด้านหน้าเนาะ ตัวศิลาแลงเห็นไหมคะไม่รูนะคะ มีรู เหมือนอ่า ในในตรงที่อื่นที่เราเห็นเนาะที่เป็น โบราณสถานแบบนี้ คล้ายๆกันนะคะเชื่อว่าเป็น จุดที่ร้อยเชือก แล้วก็ให้ช้างหรือทาสนะคะขนมา คือศิลาแลงพวกนี้น่ะ ตามที่เบิ่งจากสารคดีเพิ่นเพิ่นจะแบบขนมาจากที่อื่นเนาะ
ตรงนี้ที่ คาดว่าจะเป็นซุ้มซุ้มประตูทางเข้า
อันนี้ซุ้มประตูทางเข้าเนาะ ซุ้มประตูทางเข้านะคะแต่มีน้ำล้อมรอบเป็นรูปตัวยูทำให้อากาศเย็นสบาย เนาะตอนนี้ คิดคิดว่า อันนี้เป็นตัวอ่าเป็น ที่สักการะนะคะสักการะ มาเป็นครั้งแรกพี่น้องตื่นเต้น
แต่ว่าอีกตรงเนี้ย
ตรงนี้เชื่อว่าเป็น บรรณา บรรณาลัยนะคะ คิดว่าน่าจะเป็นแบบที่บรรทมของเพิ่น ของกษัตริย์เนาะ ตรงนี้นะคะ สมัยก่อน ที่ยังหลงเหลือไว้ให้เฮาได้เห็นชนรุ่นหลังนะคะ อันนี้รอบรอบรอบ เป็นศิลาแลง อันนี้เป็นที่สักการะนะคะ ที่สักการะส่วนใหญ่ก็ น่าจะมาขอเรื่องการสอบนะคะสอบเพราะว่าเห็นจาก สิ่งที่เพิ่นเอามาแก้บนนะคะ จะเป็นทหารตำรวจหรือว่าเป็นพยาบาลแล้วก็มีพวกกระดาษแบบนี้นะคะ มาขอเรื่องการสอบเนาะน่าจะ เพิ่นอาจจะศักดิ์สิทธิ์ด้านนี้ค่ะพี่น้องผู้ใดสิไปสอบก็ลองมาเบิ่ง มาขอพรจากเพิ่นนะคะ อันนี้ที่สักการะนะคะ ขนาดกว้างความกว้างเนี่ยสามสิบคูณสี่สิบเมตรเนาะ เพิ่นน่าจะมาอยู่แบบ แบบชั่วคราวนะคะชั่วคราว พออาณาจักรขอมเพิ่นก็ มันก็ค่อนข้างกว้าง อันนี้ให้ดูมุม จากด้าน ที่รถจอดอยู่นะคะ ที่จริงเป็นด้านหลังแต่แต่ที่นี่มัน เหมือนแต่ว่าเหมือนเป็นด้านหน้าแต่แต่การอ่านประวัติเนี่ยเป็นเป็นด้านหลังนะคะตรงนี้ สร้างขึ้นมาแบบง่ายๆน่าจะอยู่แบบเป็นการชั่วคราวนะคะโอ้หนองน้ำนะพี่น้อง หนองบัว ใครที่ผ่านไปผ่านมาจะไปสอบนะคะ ตั้งอยู่เส้น บรบือวาปีบ้านไผ่เนาะ เลี้ยวตรงบ้านย่างนะคะ เขามา เรื่อยๆมาฮอดบ้านกกอกซื้อบ้านกกอกตำบลบัวมาศนะคะมาตามป้ายเรื่อยๆหรือเปิด จี พี เอส ก็ได้จะมาถึงเลย โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ